ฝากรัก ผ่าน คลิปวิดีโอค่ะคุณส้ม เห็นเพื่อนหายไปก็คิดถึง นะคะ ยังไงก็ ใครที่ยังไม่รู้จัก ช่องคุณส้มนะคะแม่บ้านในอังกฤษ ก็มาติดตามผลงานนะคะ เพื่อนๆที่เรา เคยรักเคยชอบหายไป เราก็คิดถึงนะคะ นี่คือปัญหาของการ ไม่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ คิดถึงจุงเลยคุณส้มทำยังไงดีน้อ ถึงจะได้เห็น คอมเมนต์ ที่สร้างกำลังใจให้กันและกันอีกน้อ พอเพื่อนหายไปเราก็เริ่มสงสัยนะคะ เพราะว่า เราจะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอด ยังไงก็ฝากช่องคุณส้มนะคะ เลิฟๆค่ะ